สวัสดีครับนั่นช่างเมยกุญแจนะครับวันนี้ก็จะมาโปรแกรมกล่องสกูปปี้ไอปี2023นะครับลูกค้าซื้อกล่องใหม่มาตั้งชุดนะครับมาเสียบกับรถได้ใช้ไม่ได้ตอนนี้เราโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้กล่องเก่าครับเดีย๋ยวมาเทสกันดูครับไฟโซลินอยไฟไฟว d ขึ้นแล้วนะครับไฟไอ d สมาร์ทกี ล็อกดูครับนี่ครับสัญญาณเตือนใช้ได้แล้วนะครับอันนี้นอนครับนอนครับจะได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองปิดดูครับเป็นสีแดงปิดรีโมทนี่ปิดเป็นสีแดงรถจะสตาร์ทไม่ได้นะครับแต่รีโมทกดยังทํางานนะครับแต่สตาร์ทรถไม่ได้นะครับสังเกตไฟจะไม่ขึ้นนะครับ ครับเรามาเปิดดูครับเดี๋เป็นสีเทียวนะครับล็อปีหมดนี่ครับมาแล้วครับมีปัญหาเรื่องคุณเกสมาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ส่งมาตรวจเช็คได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจจะทําเพิ่มหรือคุณแจาหายก็ส่งแต่กล่องตัวนี้มาได้นะครับเราโปรแกรมไม่ได้ครับผมบคุณมากครับ